เลิกกันก็ดี พี่นี้จะมีแฟนใหม่ เพราะเจ้าเปลี่ยนใจ รอคงเช้าตาย สะก่อน รักครั้งสุดท้าย ใจพี่ชายจะขาดร้อน โทแม่งามงอน เดินควงแฟนใหม่ เย้ยเรา เฮ้อ เจ้าชู้จริงๆ คนอะไร สิ้นชาติขาดกัน 3 วันจะหาแฟนใหม่ แต่ก่อนแต่ไรไม่เคยนอกใจ น้องเจ้า ครั้งนี้ละหนอจะไม่รอให้ตายเฉา เมื่อเธอมีเขา ฉันจะทนเศร้า ไปใหญ่ เฮ้อ เขาไม่รักเราช่างเขาไป หาแฟนใหม่ดีกว่า น้องแนน น้องหน่อยน้องนิดเนเน่ น้องเมก็มีเสน่ห์เก๋ไก่ น้องเดือนน้องดาว น้องดาน้องเดียน้องใด น้องเกดน้องกุ๊กน้องไก่ น้องกุ้งก็น่ารักดี ลาแล้วลาไกล สาวใดหัวใจลวงเล ดังน้ำทะเลที่แปรผันเปลี่ยนทั้ง ปี รักคนหลายใจไม่นานคงตายเป็นผี นักเลงดักตีไม่รู้ผัวมี กี่คน โลกยุคโซเชียลจะรักใครชอบใคร ดูกันให้ดีๆนะครับ จะได้ไม่ต้อง ช้ำใจอย่างผม เฮ้อ คิดแล้วเศร้า